กราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกม Last Day on Earth ครับ สงสัยใช่ไหมล่ะว่าผมดีใจฉลองอะไร ตามมาดูครับ นี่ไง ของพร้อมแล้วครับผม ใส่ไปเลยเนาะ เรียบร้อยครับ หืม ต้องหยิบโดรนมาด้วยเหรอ อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห มีเยอะเลยเนาะ นี่อะไรอะ สารกระตุ้นชีพ สารกระตุ้นชีพสำหรับการต่อสู้ อ้าว ทำไมขึ้นมาให้อ่านน้อยจัง โอ้โห เยอะเลยเนาะ ดูดิ ตรงนี้ต้องมีให้อ่านแน่นอน หึ โอ้ คุณพระคุณเจ้า เห็นอะไรไหมครับ ปีกหมุน ตายตายอย่างนี้ ไอโอดี โอ้โห ทักษะฆ่าเชื้อนะ ตัวเร่งปฏิกิริยา เอ่อ เครื่องเทศ โอ้ยตาย ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้อะไรอะ <laughs> มีอันนี้ด้วยคอยด้วย โอ้โห อยู่ที่โรงประกอบมั้ง แต่ต้องทำให้เป็นระดับสี่ก่อน ผมยังขาดการทำผนังอยู่ประมาณ แปดผนัง โอ้โห สอดแทรกไว้เยอะจริงๆเลยเกมนี้ อืม อันนี้ล่ะ โอ้โห สิ่งทุกอย่างนี่ใช้หมดเลยนะ นี่พวกลวดทองแดงอะไรก็ต้องใช้ด้วย สารกระตุ้นชีพจร สารกระตุ้นสำหรับการต่อสู้ที่จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตของคุณระหว่างที่โดรนทำงานอยู่ น่าจะบัฟให้เลือดของเราเยอะอะ ลูกซอง อาวุธที่มีอานุภาพสังหารล้นเหลือ ช่วยให้คุณจัดการได้แม้ศัตรูขนาดใหญ่ เหมาะไว้ปราบบอสเลยอย่างนี้ โอ้ มีตัวนี้ด้วย สติงเกอร์ ยิงต่อเนื่อง แต่พลาดเป็นบางครั้ง ช่วยในการรับมือกับฝูงศัตรู เวลาโดนลุมเนาะ กดใช้ก็โอเคเลย ซาเวจ อาวุธสำหรับสู้กับฝูงศัตรูที่แข็งแกร่ง ยิงต่อเนื่องและสร้างความเสียหายจำนวนมาก ซาเบอร์เกอร์ ไม่เคยพลาด ไม่ให้โอกาสศัตรูแม้เพียงเล็กน้อย ตัวนี้น่าจะแจ่มสุด อืม ผู้ดูแล ฟื้นฟูพลังชีวิตของเจ้าของเป็นครั้งคราว อัตราการฟื้นฟูขึ้นอยู่กับค่าความเสียหายโดยรวม อ๋อ ยิงแล้วรีเลือดเหรอ เฮ้ย น่าสนนะ เอ่อ มือระเบิด ความสามารถใช้งานมือระเบิด โดรนทิ้งลูกระเบิดลงบนตำแหน่งที่กำหนด เพลิงผลาญ โดรนทิ้งลูกระเบิด เผาผลาญลงบนตำแหน่งที่กำหนด กัดกร่อน โดรนพ่นกรดในตำแหน่งที่กำหนด ซึ่งจะลดผลของเกราะจากศัตรู ไม่รู้ใช้กับบอสได้ไหมนะ แต่ก็โอเค ถ้าลดเกราะแล้วก็เราก็ยิงซ้ำนะ หิ่งห้อย โดรนสตันศัตรูในตำแหน่งที่กำหนด สร้างความเสียหายต่อศัตรูประเภทเครื่องกล อืม อันนี้ผมว่าเอาไปใช้ใน เอ่อ บอส ในแลบอะ น่าจะผ่านอยู่ ตัวนี้มีแล้วครับ Sentinel Sentinel โดรนลอยค้างอยู่กลางอากาศในตำแหน่งที่กำหนดเพิ่มความเสียหายที่โดรนทำได้ขึ้นชั่วคราว ตัวล่อ โดรนลอยค้างอยู่กลางอากาศในตำแหน่งที่กำหนดและยั่วยุศัตรูใกล้เคียงเป็นระยะ เสียงหวอเหมือนผมเคยเห็นนะ ไอ้สีส้มๆเนี่ย ชำระล้าง โดรนพ่นสารละลายในตำแหน่งที่กำหนด ซึ่งจะกำจัดผลของรังสีและสปอร์ ใช้ในแลบผ่านเลยอันเนี้ย อิสลิก โดรนพ่นสารละลายในตำแหน่งที่กำหนด ซึ่งจะฟื้นฟูพลังชีวิต ตัวนี้น่าจะคล้ายๆกับไอ้ซอมบี้อ้วกพ่นกรดอะ เคยสังเกตไหม พอเวลามันพ่นมาโจมตีเราแล้วก็เราวิ่งหนี แล้วซอมบี้วิ่งไปเหยียบอ้วกมันเองอะ มันก็จะรีเลือดไปในตัวด้วย ของเราก็มีนะ ผ่านผ่านไป ส่วนผสมไวไฟ เพลิงผลาญปล่อยกองเพลิง สารเคมีทิ้งไว้หลังระเบิด น่าสนนะตัวนี้ ส่วนผสมกัดกร่อน กัดกร่อนลดพลังโจมตีของศัตรูลงด้วย เซนติเนลลดโอกาสยิงพลาดของโดรนให้เจ้าของ อ๋อ มันมีแบบธรรมดากับแบบที่มันดีขึ้นน่ะ ถ้าผมนั่งอ่านนี่ผมว่าคลิปยาวแน่เลย อืม โอเค เปิดให้ดูอย่างเดียวดีกว่าครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ สวัสดีครับ